สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งประเทศอียิปต์ อันนี้เขาของประเทศอียิปต์ หาต้นไม้สักต้นก็บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
นั่งรถมาหกชั่วโมงไม่มีต้นไม้เลย เนี่ยเขาของบ้านเขาจะก็ก็จะเป็นประมาณนี้จะเป็นแต่ขี้ดิน ถ้าเป็นเขาบ้านเราก็จะมีต้นไม้เขียวชอุ่มมีสัตว์อาศัย แต่เขาของประเทศอียิปต์นี่มันจะเป็นประเภทเขาดินเป็นส่วนใหญ่ ระหว่างที่นั่งรถมาหกชั่วโมง ไม่เห็นแม้กระทั่งบ้านเรือนของประชาชน ต้นไม้ก็จะไม่มี มันก็จะเป็นอย่างที่ เอ่อในภาพนี้ เห็นไหมเขาบ้านเขาสวยงามมากเป็นดิน
เป็นดินไม่มีหญ้าเลยเนาะ
ไม่มีเลยหญ้า
ไม่มีหญ้าเลย
มีแต่เห็นไหมสวยมากสองฟากทางมีดิน คล้ายๆจอมปลวกบ้านเราขึ้นซ้อนกัน
ฝนก็คงจะไม่ตกเนาะ
ฝนก็ไม่ตกหรอกเขาบอกว่าถึงยี่สิบปีแล้วฝนไม่เคยตกเพราะ
ยี่สิบปีแล้วฝนไม่ตกโอ้ย
ใช่ประเทศประเทศ
เขากินน้ำยังไง
ประเทศอียิปต์เขาบอกว่าเขาจะไม่มีฝนตกถ้าเกิดมีฝนตกเมื่อไหร่ประชาชนจะต้องตายเพราะว่าบ้านเขามันเป็นเขาดินถ้าเกิดฝนตกมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรถ้าบ้านเราก็เขาจะเรียกว่าเป็นดินสไลด์
ดินดินถล่ม
อ่าดินดินดินถล่มดินสไลด์เพราะว่าบ้านเขามันมีแต่ทราย
บ้านเขาจะ มัน มันไม่มี
สวยงามค่ะสวยงามได้มี
มันไม่มีต้นไม้ยึดไว้ไง
อืม ได้มีโอกาสมาเที่ยว
ถ้า
สวยงามมากดูสิดูเขาบ้านเขาสิเป็นดินล้วนๆเลยไม่มีต้นไม้เลย ไม่รู้ว่านกหนูสัตว์มัน ไปอาศัยอยู่ที่ไหน
อยู่แถว เนี่ยถ้าฝนตกมันก็จะสไลด์ลงหมดแล้วนะ
มันจะสไลด์เลยแหละอืม นั่งรถมาหกชั่วโมงไม่มีเลยบ้านคน ต้นไม้ก็ไม่มีอุ้ยสวยมาก
เยี่ยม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 
ขอบ อืมขอบคุณคณะทัวร์ที่เขาให้นั่งข้างหน้าเพื่อเพื่อให้เราถ่ายวิดีโอ
เพื่อจะได้จับภาพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูด้วย ขอบคุณค่ะโซเฟอร์ ขอบคุณโซเฟอร์ที่ให้นั่งข้างหน้า
สวยมากสวยมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปพักแรมอยู่ที่เอ่อพีเอ่อที่พีระมิดหนึ่งคืนในระหว่างในระหว่างทางที่จะไปพักที่พีระมิดต้องใช้เวลาถึงเจ็ดชั่วโมงระยะเจ็ดชั่วโมงเราก็จะเห็นแต่แบบนี้แหละเป็นดิน เนี่ยมีเสียงรถด้วยนะเออดูสิสวยมาก
เป็นดิน
หากใครมีโอกาสก็มานะมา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 ดูธรรมชาติของประเทศอียิปต์
เยี่ยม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 